สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับผมหลักหน่วยล่างสถิติตั้งต้นเลยก็คือวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมนะก็จะมีตัวเลขดับประมาณ เก้า สูตรด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูวันที่ สิบหก แล้วกันนะครับผมนะ ศูนย์ สาม สี่ สี่ ห้า เก้า สอง แปด แปด นะครับ ศูนย์ สาม สี่ ห้า ห้า แปด เก้า นะครับเลขดับก็มีด้วยกันเจ็ดตัวนะครับเลขศูนย์เลขสามเลขสี่เลขห้าเลขแปดเลขเก้าอ๋อมีหกตัวนะครับมีหกตัวนะครับเอ้ยมีสองด้วยนะครับผม ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า ใช่แล้วใช่แล้วเลขดับมีด้วยกันเจ็ดตัวเหลือเลขเด่นสามตัวนะครับผมนะเลขเด่นสามตัวก็จะเป็นเลขหนึ่ง นะครับ เอ่อหนึ่ง หกนะครับเจ็ดนะครับหนึ่ง หก เจ็ดนะครับเลขเด่น สำหรับวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับหนึ่ง หก เจ็ดนะครับหนึ่ง หก เจ็ด สามตัวนี้คือเป็นเลขเด่นเลขหนึ่งเลขหกเลขเจ็ดนะครับมาที่เลขเจ็ดนะครับห้า เจ็ดล่างนะครับผมห้า เจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดนะครับเหลือเลขเด่นแค่สามตัวเท่านั้นนะครับ นะเข้าที่เลขเจ็ดนะครับมาดูย้อนหลังนะครับว่าสูตรนี้หลุดกี่ครั้งนะครับหลุดกี่ครั้งนะครับย้อนหลังก็หลุดวันที่หนึ่งกุมภาหนึ่งครั้งสิบเจ็ดกุมภาสองครั้งนะครับหลุดสองครั้งเท่านั้นนะครับหลุดสองครั้งเท่านั้นสังเกตได้นะครับแต่ละสูตรมันจะไม่หลุดเบิ้ลกันอย่างเช่นอย่างเช่นงวดนี้นะครับอ่างวดนี้นะครับมันไม่หลุดมันไม่หลุดเบิ้ลนะครับเห็นไหมเนี่ยมันไม่ได้หลุดเบิ้ลนะครับมันหลุดแล้วมันหลุดอ่ามันผ่านยาวอยู่นะ <laughs> คิดว่านะครับผมนะ มาดูวันที่หนึ่งเมษายนนะครับผมนะดับอยู่หรือเปล่านะครับหนึ่ง สอง สี่ เจ็ด หก เจ็ดนะครับหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดนะครับดับไปห้าตัวนะครับเด่นก็เหลือห้าตัวนะครับเข้าที่เลขศูนย์นะครับก็ดับอยู่นะครับดับอยู่นะเป็นแนวทางเท่านั้นนะดับอยู่วันที่สิบหกเมษายนนะครับผมสิบหกเมษายนเลขดับก็จะเป็นศูนย์ สอง สาม ห้า แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า แปด เก้านะครับ ศูนย์ สอง สาม ห้า แปด เก้า ดับไปหกตัวเหลือเลขเด่นแค่สี่ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนนะครับ เลขเด่นนะครับหลักหน่วยนะครับเลขเด่นหลักหน่วย ศูนย์นะครับก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามก็จะเป็นสี่ ห้าก็จะเป็นหกนะครับและก็เจ็ดนะครับ อันนี้คือเลขเด่นนะครับ เลขเด่นประจำงวด วันที่สิบหกเมษายนหกห้านะครับหลักหน่วยล่างนะครับผมหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างนะ หลักหน่วยล่างจะให้ผมจับคู่ให้เบื้องต้นไหมนะครับจับคู่ให้เบื้องต้นนะครับ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ดอันนี้ หก หนึ่ง หก สี่ หก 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 เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด อันนี้ นะครับเหมือนกับสรุปย่อยๆนะครับโอ้ขออภัยครับผมเหมือนสรุปย่อยๆนะครับเหมือนสรุปย่อยนะครับเหมือนสรุปย่อยนะครับนะ อ่าชอบหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นเลขเด่นหลักสิบอันนี้หลักหน่วยนะ สิบล่างหน่วยล่างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเดี๋ยว ผมปักหลักดับเฉยๆนะครับเหมือนกับสรุปย่อยเลยนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ